แต่ว่าไม่ใช่หินเด้อหอยนางรมแล้วจ้ะเห็นไหมเป็นก้อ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 นเต็มเลย คุณสามีบุญสมโยนมา <laughs> คุยเด้หน้าบ้านบุญสมเก็บหอยนางรมกันจ้า เป็นเป็นโรคอยากจะจับหอยนางรมค่ะ เก็บทุกวันทุก
あれなんだ。食べれるやつじゃないのこれ。
โนริ
違う。
นางรมดูสิโยนมา ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นหอยนางรมนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวน้อยค่ะ ไม่ใช่ตัวใหญ่ อันนี้ก็หอยนางรมค่ะ เป็นตัวอย่างนี้ เป็นตัวอย่างนี้เห็นไหมคะ เต็มเลย เป็นหินหินอย่างเงี้ยทั้งหมดเป็นหอยนางรม <laughs> แกหอยเก่ง ขอดูหน่อย แต่
映してるこれ。
แต่ว่าก็น่ากลัวอ๋อ เด็กใกล้ใหญ่ใหญ่ค่ะใหญ่ เห็นปะโอ้สามีบุญสมแก่หอยเก่งเก่งค่ะ แก่หอยเก่ง โอ้โอ้โอ้ว้าเด็กใกล้อันนี้กินสดก็ได้นะคะฤดูนี้อ่ะกินสดได้ค่ะ ตัวใหญ่ อ้าสวยใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่ค่ะ เห็นปะคะ น้ำลายไหลเลย คิดถึงอะไรนะอ้าขอดูหน่อย เวลาคาโตซังกิน ต้องล้างก่อนเนาะต้องเอาไปล้างแล้วล่ะคาโตซังนางรมจ้า รมจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บหอยนางรม ว้า ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่
失敗。
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เปลือกหอยเข้าไปในเนื้อ อืมตัวใหญ่อยู่ค่ะ
失敗だよ。
แต่ก็มี เปลือก
もうこれ取って。
มือมันสมจะสกปรกเกี่ยวกับจับกล้องนะสิ ใหญ่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย เบ้อเร่อเลยค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ bye bye ด้วยจ้า หอยทอดหอยนางรมนะก็หอยนางรม